สวัสดีค่ะ ดนตรีสีสัน one Minute กับส้มโอพลอยพิมพานนะคะ วันนี้ส้มโอค่ะจะมาพูดถึงเรื่องแว่นตากันแดดนะคะ เพราะว่าในช่วงหน้าร้อนอากาศร้อนแบบนี้ใช่ไหมคะ หลายๆคนก็คงต้องหาแว่นตากันแดดนะคะ มาสวมใส่เวลาไปเที่ยวหรือว่าไปยังสถานที่กลางแจ้ง ขับรถหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ถ้าเราซื้อแว่นตากันแดดแฟชั่นมาอ่ะก็เป็นการเสริมบุคลิกภาพใช้ในการถ่ายรูปอัพลงโซเชียลอะไรต่างๆ อันนี้ได้นะคะ แต่ว่าต้องดูกันสักนิดนึงนะคะว่าแว่นตากันแดดแฟชั่นเนี่ยสามารถที่จะป้องกันรังสี ยู วี จากแสงแดดไม่ให้กระทบเข้ามาในตาของเราได้ประสิทธิภาพดีจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าแว่นตาแฟชั่นที่อาจจะมีราคาถูกนิดนึงนะคะทางจักษุแพทย์เขาเคยให้ข้อมูลไว้ค่ะว่ามันสามารถที่จะทำให้ม่านตาของเราเนี่ยขยายกว้างขึ้นเนื่องจากว่าแว่นตากันแดดแฟชั่นเนี่ยมีแสงที่ทึบนะคะแล้วก็ไม่ได้สามารถป้องกันรังสี ยู วี ได้จริง ส่งผลให้สายตาดวงตาของเราต้องรับรังสี ยู วี มากขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากม่านตาเราต้องขยายมากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการถนอมและรักษาสุขภาพดวงตานะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ซื้อแว่นตากันแดดที่ได้มาตรฐานนะคะ จากร้านค้าที่ขายแว่นตาที่ได้มาตรฐาน เพื่อเป็นการป้องกันรังสี ยู วี แล้วก็ถนอมสายตาของเราอย่างแท้จริง แต่ถ้าใครอยากจะซื้อแว่นตาแฟชั่นเพื่อมาถ่ายภาพเก๋ๆสวยๆ อัพลงโซเชียลอันนี้เราก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องออกที่กลางแจ้งจริงๆ ต้องรักษานะคะ ดวงตาของเราจริงๆ ก็อย่าลืมนะคะ ซื้อแว่นตากันแดดที่ได้มาตรฐานมาใช้กันค่ะ